ตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่23ตุลาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ
สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ID Line และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดผลหวยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่23ตุลาคม เลข5ตัวตรงออก33216 33216 33216เลข3ตัวบนออก216 216เลข2ตัวบนออก16 16เลข2ตัวล่างออก07 07ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ